สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับผม WanboysXDkung Channel และ Meow Sang ในบรรลัยเกมผีดูโอนะครับ โอเควันนี้จะมาเล่นเกม Short Creepy Story นะครับ เป็นเกมอืมอืมเป็นเกมอืมเล่นไงไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเข้าไปกันเลย
ชึบ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ซึ่งโอ้โหบรรยากาศก็น่ากลัว อันนี้คือ Meow Sang คนเดิมนะครับ
โอเคมา กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับพ่อ Meow Sang XD และตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Short Creepy Stories กันนะครับ
Chicken Wing
ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมผีชนิดหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อน เราก็จะมาลองเล่นกันนะครับ
โอเคอืมเราต้องเข้าไปตามห้องใช่ไหม
อ่า
น่าจะเหมือนกันแหละ แล้วเราต้องเข้าไปตรงไหน หรือว่าเออหรือมันเป็นหลายหลายเรื่องวะ
เออ
อืม อันนี้
เนี่ยอะไร
นี้
Daily Content
อันนี้เหมือนในคลิปที่กายส่งไหม
ไม่รู้ อันนี้มัน new อ่ะ
เออเราจะเล่นอันไหนเดียว
โอ้โห มีหลายอันเลย อันนี้คืออะไรก่อน
เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่แรกไหม อันนี้อืม Dollhouse อืม แล้วไม่แน่ใจว่ามันเรียงตามกันไหม แต่ไม่ฮะ
มันเรียงไหม
แต่มันไม่น่าเรียงนะ เพราะมันไม่มีขึ้นบอกว่าไหนก่อนอันไหนหลัง
ใช่
ก็เอาไหนเดียว ให้เล่นเปียโนได้ด้วย อืม อันนี้เป็นบ้านตุ๊กตา อะไรดิ
อ่า นี้แล้วกันนี่นี่นี่
โอเค อู้หวัดดีโอ้จะไม่มีคนอื่นเข้ามาเฮ้ย
ไปที่
Horror Book โอ้ นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหัวขโมยที่บุกเข้าไปในบ้านของภรรยาช่างทำหุ่น และนักออกแบบชื่อดัง พบว่าบ้านหลังนี้ว่างเปล่ามาหลายวันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไม
The story about thief who broke into the home of a famous mannequin maker เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไป ใส่ตัวหนังสือภาษาไทยในคลิปก็ได้ แล้วจะมีขึ้นยาวๆไว้ทำไม ถ้าเกิดมันไอ้นี่ไม่ได้ ถ้าเกิดมันให้อ่านไม่ทัน ใช้ใช้หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่าเดิม
อู้กูไม่มีหูฟัง อู้ เสียงกูไม่มีด้วย อู้
อืม แล้วมีหูฟังแต่ว่าขี้เกียจใช้ โอ้ยมันแล้วมันเป็นหุ่นอะไร Home Sweet Home เหรอ แล้วไม่ค่อยชอบหุ่นแบบนี้เลยอะ
Mimic ไง chapter อะไรวะ Mimic chapter สี่
ฮะ
Mimic Mimic chapter สี่
แล้วไม่ค่อยชอบหุ่นแบบนี้เลยอะ แกเป็นเหมือนกันไหม อุ้ยแหลกแหลกแหลก
ตอนเด็กก็หลอน
อุ้ยแหลก กายแหลกไหม
โอ้
โอ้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 โอเคหายแหลกแล้ว
โอ้ โอ้ frame rate
เมื่อกี้มัน frame rate เอาไม่นะ <laughs> ไอ้ดูท่ามันเหมือนเดินเลยเลย กายดิเอ้ยทำไมแบบนี้เหมือนเคยเห็นบีมเล่นเลย แล้วต้องขโมย
ในเกมแบบนี้ก็ดังระดับหนึ่งนะ
นั่นบีมน่าจะเคยเล่นนะเล่นกับอืมเพื่อนคน
โอเคมาเราต้องขโมยของเราเป็นโจรเข้ามาในบ้านเราต้องขโมยของ
เออเราจะเป็น I the Horror Game อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกระโดดไม่ได้ใช่ไหมเกมนี้ ทำไมกายตัวสูงจัง
ปกติหรือตัวเตี้ยนะ
อืมโอเค อ๋อใช่แบบนี้บีมเคยเล่นเราเคยเห็นบีมเล่นที่กายดูนี่ดิ <laughs> มันเตะอะไรกัน <laughs> อุ้ยน่ากลัวนะ โอ้ อันนี้โอ้โหอุ้ยแบตเหลือยี่สิบส่วนอะ
รีบเล่นและรีบรีบ
รีบรีบรีบเอ้ยนี่ขโมยขโมยสร้อยวาย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราขโมยสร้อยจากหุ่นแล้วมันก็หันมา
อุ้ยมันก็แยกขโมยของมันดิ
ก็เอาก็ภารกิจให้ขโมยอ่ะ เฮ้ยกายตอนนี้มีโน้ตด้วย
ขโมย ได้
เฮ้ยนี่ไงเหรียญ จะเอ๋ มีอะไรไหม
ไอ้ห่าไปขโมยของเขา
ก็มันให้ขโมยอ่ะ เกมมันบอกให้ขโมยแล้วก็ขโมยเอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะแหลกเอา เฮ้ย หุ่นมากายหุ่นมันขยับ
อะไร ฮะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นแล้วตอนนี้มันอยู่ตรงนี้
มึงเฝ้ามันมึงเฝ้ามันเฝ้ามันเอาไว้
อืมกายตอนนี้มีโน้ตด้วยนะ
อย่าหันหลังให้มัน
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงหันหลังให้ผีจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวจะเหมือนใน The Mimic เหรอ
I'm going crazy she's coming for me she in this มันมัน นี่ ไม่ได้
โอเค เราต้องขโมยกี่เหรียญเนี่ยสามหมื่นเหรียญเหรอ
อาจจะอาจจะเอ้ยยังไงนะ
แล้วต้องไปตรงไหนต่อ
อาจจะอาจจะ
เฮ้ยใจเย็นไกลแล้วต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย อันนี้เราเก็บมาแล้วอืมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดเหรียญ
เปิดดิเปิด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 
เปิดไม่ได้ ต้องห้องตรงนู้นป่ะ
หรืออาจจะ
อืมเราเดินช้าจัง
เก็บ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 เงินเนี่ย
เก็บเลย
เงินเงินเงิน
อู้เงินอู้ อู้เออ อ๋อมันให้เก็บทีละอันด้วยมันไม่ได้เก็บทีเดียว เออ
โอ้โห
โอเคไปต้องรีบเล่นแล้วไม่งั้นแบตจะหมด อ้าว นี่ห้องนี้เปิดได้อ๋อห้องเดิมนี่หว่า เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ ห้องนั้นก็เปิดได้ไป
ระวังหันหลังอีกนะ
ห้องไหนก่อนห้องห้องไหนก่อน ห้องนี้ก่อน โอ้โห เฮ้ย มีรูปภาพอะไรไม่รู้ เอ้ยเฮ้ย
โอ้
<laughs>
Don't turn your back on them อย่าหันหลังให้มัน
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ประตูเปิดได้ไง อุ้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำโคตรกว้างเลยอะ เฮ้ยกระจกเห็นตัวเองด้วยอะ ห้องน้ำไม่ใช่ bathroom นะครับ water room ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
มันเราเก็บกุญแจแป๊บ
มีกุญแจ
มันเขียนว่า it's behind คืออะไรข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ไม่มีอะไรนี่กำแพง เฮ้ย
อะไรเหรอ
ไม่รู้มันมันน่าจะดับ
เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันโพสท่าเซ็กซี่เลยเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เหมือนเป็นเก๊ะเอ้ยยังไงตังตังเจอตังแล้ว อึบอ่าโอเค ตอนนี้มีโน้ต โอเคอย่าหันหลังให้พวกมัน
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดประตูแป๊บมันจะได้ออกมาไม่ได้
เออถ้ามันวับได้อะเนี่ยมันหุ่นหายไปแล้วเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ไปตอนนี้มีอีกห้องนึง โอโอ โอโออ๋อห้องเดียวกัน
โอ้
เออห้องครัวอ๋อมาทำอาหารอยู่
บ๊อบ บ๊อบกูบอกแล้วไงอย่ามาทำเหี้ยอะไรแดกตอนตีสามมันดึก
เฮ้ยตอนนี้มีเขียนอะไรด้วยอ่านไม่ออกอะมันเป็นรหัสภาษาอะไรอะ
นั่นนั่นนั่น กูพอ กดอ่าน
มันเป็นภาษาอะไรอะ โอเค เปิด
กูกดอ่านป้ายเนี่ยกูเอากดอ่านไอ้อันนี้ไม่ได้อะ
น่าน่าจะอ่านไม่ได้แหละทำไมเราคนคนเหมือนเคยเห็นจากเกมไหนหรือคลิปไหนมาก่อนเปิดตู้เย็นดิ
อ่ะเราว่ากดอ่านได้ปะอันเนี้ย
กดไม่ได้นะ เปิดตู้เย็นที่ว่ามีอะไรข้าง ใน
We don't see you don't hear from you don't even know where you are what what with the time she's ni si si ช่างแม่ง
อืม โอเคจะเปิดมาแล้วลองเปิดตู้เย็นอีกบานหนึ่งดิว่ามันมีอะไร
ป๊อปแม่งแดกข้าวอะไรตอนตีสามอะมันดึกมันดื่นแล้วเนี่ยคนเขาจะหลับจะนอน
อึบ เอ่ม เขาทำอะไรกินอ่ะแกงกะหรี่เหรอ
ไม่รู้อะ
อืมมีอะไรให้ขโมยไหม
ไอ้บ๊อบหลายเรื่องแล้วนะแม่งมาอยู่ข้างหลังกูเนี่ยไอ้บ๊อบแม่งมาอยู่รอบตัวกูเลยแม่งแยกร่างรอบตัวกูเลยอะ
เออ โอเคเราออกไปเลยได้ไหมไม่อยากเล่นไม่อยากอยู่แล้ว Open เออ มันมีคำว่า stuck มันติดอะไรมันติดอะไร ช่างเหอะ เดี๋ยวสำรวจห้องนี้ก่อนไหมกันห้องเริ่มต้นเนี่ย เอากายหาย เอ่ม
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยตอนนี้มีอะไรอ่ะ แท่งอะไรไม่รู้ นี่เทียน
Hallway key hallway key อะ ไอ้ key นั้นมันหายไปแล้ว
ฮะ เดี๋ยวนะทำไมหุ่นมันวาร์ปมาหรือมันอยู่ตรงนี้แต่แรก อ่า
ว่าเราเราไปเจอกุญแจอันหนึ่งอะแล้วเราเปิดประตูเนี้ยได้อะ
เฮ้ยเราไปดิ แบบนี้จะยาวไหมเนี่ยเราต้อง ว้าย โอ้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 ใครโยนมาเนี่ย ทิ้งดีๆไม่เป็นไงครับทำไมต้องโยนมา อืม อืม ตอนนี้ประตูเปิดได้ไหมเฮ้ยการตรงนี้ประตูอ๋อเชื่อมต่อกันเอาด้วยเอาด้วย อืม
ไอ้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 มันมันไอ้ว่าไอ้ว่ามันจ้องหน้ากูปะ
ถ้า เออเฮ้ยตัวอะไรอะ หุ่น
มึงเห็นว่ามันจ้องมันมันจะเง้อมาที่เราใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดเดินเข้าไปหาใช่ไหมมันจะหายไป
อ่ะลองดู
เฮ้ยมันไม่หายว่ะ จึบกระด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 ึบว้าย
โอ้ยใจหาย
อ๋ออันนี้ห้องห้องเดิมนี่ว่ะ โอเคเราด้วย ถ้าเป็นเซเลนิน่ามันแบบโผล่มาแล้วมันก็เดินกลับไปอ่ะ โอ้ ห้องอะไรเนี่ย อ่าเฮ้ยกุญแจ กุญแจอะไร Storage key ขออภัยที่รักตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายนี้ฉันจะต้องสารภาพสิ่งที่ฉันทำ
กุญแจห้องห้องเก็บของเหรอแล้วโน้ตล่ะ
น่าจะ
Forgive me dear now I realize that ไม่อ่านอย่างเงี้ย
อ่าโหห้องเชื่อมต่อกันหมดเลยเอ้ยลองเดินไปดูฝั่งนั้นกันมีอะไร โอ้โห เฮ้ยตอนนี้เจอเหรียญเหรียญเหรียญ แกช่วยเก็บเหรียญหน่อย ขโมยขโมย อ่า
กูอยากรู้ว่ากูตอน
ฮะเจออะไร อ่าเขาเขาซ้อมเต้นอยู่ไกลเขาซ้อมเต้นอยู่อย่าเพิ่งไปกวนเขา เฮ้ยตอนนี้เจออะไรเฮ้ยกายเจออะไรไม่รู้อะ
ไอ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 วันไอห้องที่แม่งซ้อมเต้นอ่ะมันมีกุญแจ
กายกายมาดูนี่ดิมันเราเจอรีโมทอะไรไม่รู้อะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย คนกด open ดีไหม
นะลองดู โอ้เปิดไฟ
อ๋อ เฮ้ย
อีควายเนี่ย
ดูท่ายืนไอ้นี่ดิ
นะฮะขอเก็บกุญแจแป๊บ
ระวังมันนะโอเค
room key
อันนี้ อันนี้ห้องอะไรเปิดไม่ได้ โอเคเอ้ย เอ้ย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 แหลกเออ
เฮ้ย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 
หายเอา มันพ่อเป็น Enderman เหรอ ว้าย
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเกลียวเหรียญอยู่ดีมันก็ร่วงลงมา โอเคตอนนี้มีอะไรเอ้ยตอนนี้มีอะไรอ่ะ ฮะเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันตกมาเหรอ
เออ
ว่าเอ้ยเรา
มันมาอีกแล้วอ่ะ
เราเกี่ยวอะไรไม่รู้มันบอกว่าฉันไม่ต้องการมันแล้วก็มีเสียงขำฉันไม่ต้องการมันตอนนี้
คือสิ่งที่แบบตอนนี้คือกูเห็นแบบแม่ง แม่งสะกิดลูกตากูสุดคือปีกไอ้ว่านเนี่ยแม่ง
แล้ว storage key เราหายไปไหน เฮ้ย กายดูนี่ดิ เฮ้ยมันมีหุ่นยืนอยู่เมื่อกี้มันยืนเหมือนมองเรามันกำลังจ้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมันกำลังเดินไปไหนเลยอะ เดี๋ยว storage key หาย เอ้ย ไปห้องไหนต่อดีเอ้ยอะไร
เดี๋ยวเราเราดูมันกันเราดูมันกัน
เอ้ยอุ้ยเซ็กซี่ผลักหุ่นเลย เอ้ย มันเหมือนมันจะเดินไปไหนเลยอะ อุ้ย มันมันลำอะไรฟลอเรนติโนเฮ้ยไกาย ไกายอยู่นี่ดิ
อะไร
ข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่แบบ
ดูผีกันดูผีกันดูผีกันมันทำอะไร
เมื่อ เมื่อกี้เราใช้ storage key เปิดป่ะเฮ้ยฟลอเรนติโน
เฮ้ยมันจะเข้าห้องเปล่า
ฟลอเรนติโนลำตึงๆวะ เฮ้ยฟลอเรนติโน หน้า
เกลียดท่าโพสแม่งว่ะ
หน้ามันเหมือนอะไรเลยอะ
ปีกไอ้ว่านแม่งแบบสะกิดตากูสุดแล้ว
<laughs> เรียกเข้าไปสิครับ โอ้โหลีลาว่ะ
ลืมมามามันมาแค่นั้นแหละ
เออมาแค่นี้เออไปข้างล่างไหม
เออช่างแม่งแล้วเอาไป ห้องนั้นกัน
ไปไปไป อ่า เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยอะไร ไฟฉายอ่ะโอเค อืมมีอะไรไหม ไม่มีตรงนี้ ไกลอยู่ไหน
อ๋อมันเปิดปิด เราปิดกัน
ไกลอยู่ไหน อ่ามีอะไรไหมฮัลโหล เอ้ยแต่ทักษะการเล่นเกม horror ของเราเพิ่มขึ้นนะเมื่อก่อนเล่น The Mimic กับพี่ปิงแล้วไม่กล้าเดินไปไหนเลยเฮ้ยตอนนี้มีเหมือนแผนที่ด้วย
เอ้ยดูดิดูดูดู
เดี๋ยว
เราอยู่ โอเคอันนี้เบส
อืม
ช่างมันเก็บจำ
เฮ้ยกายเราเจอขา
นะ
แต่ตอนนี้มันเห็ดขึ้น เห็ดหรือเห็ดหรืออะไรเนี่ย ส่วนตรงนี้เป็นอ่าไม่รู้สิแล้วจะลงมาทำไมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลย อืม
นี่คืออะไร
ฮะ ไม่รู้ โอเค ขึ้นไปกัน ต้องรีบเล่นแล้วกายไม่งั้นบัตรหมด
ก็ชาร์จไปเล่นไปดิ
ที่ชาอยู่ข้างล่างอะ
โอเค
โอเค อ่ะ
ไปดู เปิดเปิดเปิดสวิตช์เราปิดไว้อยู่
อะไร
เผื่อมันมีอะไรมา
เออ
เปิด
โอเค open เมื่อกี้น่าจะกดพร้อมกันมั้งมาเลยนี่ เดี๋ยวซิเอาประตูนั้นเปิดยัง อ่ะ อ๋อ มันเป็นตัวเดียวกันเหรอ โอเคไป มันมีห้องบางห้องที่เรายังไม่ได้ไปนะ ไปดูกันไหม
ไปไปไป
โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ห้องนี้อ่ะห้องอะไร เออโอ้โอ
อู้
เฮ้ย กายกายช่วยขโมยตังค์หน่อย อึบ อึบ อ่า อันนี้เป็นรูปครอบครัวอันแสนอบอุ่นว้าย
โอ้ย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 
โอเค รู้แล้วมันมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นที่นี่ และตอนนี้หุ่นเหล่านี้กำลังไล่ตามฉัน โปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้ด้วย โอ้
โอเค ไอคนที่ ตายก็คือคนที่ใส่เสื้อนั้น
กายแล้วว่าตุ๊กตามัน เหมือนต้องการจะ จะเล่นเราแล้ว เอ้ยกาย มีหุ่นอะไรไม่รู้
มันเล่นเราแล้วตอนเนี้ย
กายลองอ่านโน้ตดิดิมัน
นั่นนะ
มันดัมมี่ต้องการจะจับฉัน
And now this dummy is chasing me ไล่กูอยู่ โอเค ดัมมี่มันไล่กู This
ฉันฆ่าภรรยาของฉัน เพราะเธอทำให้ฉันเป็นบ้า เธอต้องการจะทำตุ๊กตาเพิ่ม วันหนึ่งฉันทนไม่ไหว เลยเอายาเบื่อหนูใส่เข้าไปในมื้อเที่ยงของเธอ และทำหุ่นโชว์ให้เธอ
อ่าระวังไอ้ตุ๊กตาเหี้ยนี้ด้วย
เฮ้ยกาย <laughs> เราเจอข้อความน่ากลัวอีกแล้ว I kill my wife <laughs> เอาละไอ้คน
โอเคกูฆ่าฆ่าฉันฆ่าเมียฉันเพราะว่า อ่า เธอทำให้แบบเขาเรียก drove me crazy มันเป็นแสลงอะไปไม่ค่อยได้เหมือนกัน
แล้วไอ้นี่มันมายืนตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้หุ่นฟอเรน
เอ้ยหุ่นหุ่นผู้หญิงมัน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 จากเตียงมันมันตรงนี้นี้
เอ้ย อ่ะ โอเคไปอีกห้องกัน แล้วตอนนี้มันอะไรเนี่ย เอ่อ โอเค มีห้องไหนไหมที่เรายังไม่ได้ไป แล้วก็ไปหมดแล้วนี่ แล้วให้เราทำอะไรต่อ อืมมาห้องนี้
ก็ ขโมยให้เงินมันครบอะ
อะเหรอ อืมไปตรงไหนอีกถ้าเราไม่ได้สำรวจ
ทำไมมันวิ่งช้าจังวะ
เออขัดใจ อืม เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยไก่อะบัง โอเค แล้วก็อันนี้อีกอันนึง โอเค โหแล้วเราต้องเก็บอะไรตรงไหนอีกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์เราโทรกดโทรออกได้
อ่ะกดดิ
กดแล้ว มันมีเสียงตืดแล้วก็หายไปเลย คงไม่เป็น Never gonna give you up นะ โอเค เออ
โอ้
เออ เอ้ย อีกนิดเดียวจะครบสามหมื่นแล้ว
เอ้ยหุ่นผู้หญิงมันไปแล้วมันมันออกมาจากห้องเราแล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ยแบตจะหมดไหมเนี่ย เปิดตู้นี้มีในตู้มีอะไรให้เปิดไหมไม่มีเฮ้ยเฮ้ยรูปเปิดได้ไก
อุ้ย
มีตู้เซฟ
อุ้ย มันหุ่นผู้ผู้หญิงผู้หญิงมัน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 มีหุ่นใหม่ใหม่มันมีหุ่นใหม่มันมา
กายกายเราเจอตู้เซฟ ต้องเปิดยังไงอ่ะ เอ้ยนิดเดียวก็จะครบอยู่แล้วอ่ะ เปิดไงอ่ะเอ้ยเราไปดูห้องนั้นไหมที่มันล็อกอยู่ว่ามันเปิดยัง
เออไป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 
ไปรีบไปแล้วก่อนที่แบตจะหมดไอ อืม ข้างล่างไม่มีให้เก็บใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ก็ยังเปิดไม่ได้นี่
หรือกุญแจไหน
อืมเอ้ยนี่อันนี้เก็บได้ยัง I don't need it now
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะเกิดอะไรขึ้น
มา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 อ่าดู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 มันมีอะไรอยู่ เห็นหุ่นไหมเมื่อกี้มันขยับ
ไม่เห็น
เมื่อกี้มันขยับอู้
<laughs> ก็เหมือนเดิมนี่ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่สังเกตอะมันขยับเนี่ยมันขยับไปเรื่อยๆเลยอะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เอ้ยตรงไหนอีกเนี่ยแบตจะหมดแล้วนะ
อุ้ย
การหรือจะมาเล่นต่อ อี พี หน้าดีจะได้แบบเล่นเต็มๆที่ เอาไหม
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันนี้ อี พี อันนี้มาฝึกเล่นก่อนเฉยๆเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมเล่นให้จบนะครับท่านผู้ชมพอดีแบตจะหมดแล้วโอเคบาย